ผมอ่ะอ่ะเนี่ย
ขอเข้าหน่อย ทำไม
ลูกบิดหลุดครับ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เด็ก
อ่ะสวัสดีครับเอาแล้วเหรอสวัสดีครับวันนี้เราจะมาพาทัวร์นะครับออฟฟิศสตูดิโอของเรานะฮะไป อันนี้เป็นส่วนของห้องโถงคือโซนนี้นะครับทุกหัวค่ำนะครับชาวลิตจะมา เตรียมบทมานับบทตรงนี้นี่ครับ มา ทำอะไรอยู่ตรงนี้คือโซนอะไรเนี่ย
อันนี้ทำได้ทุกอย่างก็ถ้าเกิดเป็นตอนหัวค่ำเนี่ยจะเป็นของชวลิตไว้ประชุมอ่าไว้นั่งคุยบทนั่งคุยกับนักแสดง
อืม อืม
ส่วนถ้าเกิดช่วงบ่ายๆจะเป็นโซนเฮโนปเก้า stream
เคยเคยคิดจะเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนโซนนี้เหรอ
ชุดมึงเนี่ย <laughs> เคยคิดจะเปลี่ยนไหมไอ้สัตว์
เปลี่ยนชุดมันวางอยู่นี่ก็หยิบมาใส่เอาอีกเหี้ย
ชุดเหี้ยอะไรเนี่ย
ก็ไม่รู้มันใส่แล้วมันดูรู้สึกว่ามันแบบดูเป็นการเป็นงานดี
เฮ้ยตรงนี้มันเป็นตรงที่นก stream ตอนเย็นๆใช่ไหม
ใช่
ตรงนี้จะจะเป็นแบบไว้ถ่ายคุยย้อนหนังถ่ายอะไรก็แล้วแต่นะครับตอนนี้ แล้วก็มี สัตว์เลี้ยงใหม่ หนึ่งสองตัวใช่ไหมนานานี่ชื่ออะไร
อหนุ่ยกับอนุย
อนุยกับอนุยครับอันตัวไหนอนุย
ตัวนี้สีสีแดงล้วนชื่ออหนุ่ยส่วนแดงขาวชื่ออนุย
กูจะจำไงดีวันนี้
อนุยอนุย ได้เหรอพี่
ไปไปต่อไปดูห้องครัว วันนี้เราจะมาเปิดทุกซอกทุกมุม ห้องครัวนะครับ
อ้าวไม่มีไฟเหรอ
โอ้มืดตื้อ
นี่ ออฟฟิศระดับโอ้โห ดูการการเสียบไฟต้องใช้ <laughs> ต้องใช้ปลั๊กเหี้ย
มืดตื้อมืดตื้อเลย
เห็นไหมล่ะ
อื้อหื
นี่
อ
ตรงนี้ครับที่เป็นที่ที่ทุกคนจะกินข้าว
สว่าง
นี่ครับตรงนี้ตอนเย็นใครใครใครเป็นคนทำกับข้าว
อ่าพี่ใหญ่ครับพี่ใหญ่
พี่ใหญ่หรือเฮียนบนะครับผม
อ่าเฮียโนปะเก้า
เป็นคนทำกับข้าวให้ทุกคนตรงนี้ในโต๊ะอาหารสุดยอดครับโคตรสะอาดเรียวชิบหายไปต่ออันนี้ครับรูปรวมรูปแรก
อ่า
ที่สั่งทำมาใช่ไหม
อ่าใช่
อันนี้จะมีเนี่ยรวมทุกตัวละครตอนนี้ก็ล้มหายตายจากนะครับไปไปชั้นสองต่อ อันนี้เป็นรูปครอบครัวชาวลิตตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งยุคแรก
อืม
ตั้งแต่ชาวลิตอายุสิบห้ายังเป็นเด็กเที่ยอยู่อันนี้จะเป็นห้องเขาเรียกว่าอะไรดี
อ่า ห้องทำงานครับห้องทำงานอ่าใช่ใช่
ห้องทำงานใช่ไหมสำหรับ พนักงานทุกคนนะครับ ฮัลโหลครับ
ครับ
มาคนแรกเลยอันนี้ทำอะไรครับเนี่ย
แก้ไฟล์เสียงรถอยู่ครับ
แนะนำตัวหน่อยครับอันนี้ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ ชื่อหนึ่งนะครับ หรือถ้าทุกคนรู้จักกันก็คือเล่นเข็มทิศเล่นพี่หมีล่าสุดเล่นเนโร
ครับ ครับดีๆทั้งนั้น
ครับ ครับผมตัวละครดีๆเหมือนกันครับ
อันนี้ตำแหน่งหน้าที่ของคุณคืออะไรครับเนี่ย
อันนี้ผมทำผมเป็น graphic design ครับ
graphic design
ใช่ครับ แล้วก็ดูในส่วนของ Freelife Studio แล้วก็ยังไงอะ
graphic design ภาษาไทยเนี่ยที่คนเขาเห็นนะคืออะไร
ภาพ artwork
อ่าภาพ art รูปหน้าปกทั้งหลายจะเป็นหนึ่งทำทั้งหมด
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
นะครับถ้าไม่สวยก็คนนี้แหละครับผม
ใช่ครับผม
ไปต่อไปเครื่องต่อไปนี่ของใคร
อ๋อของผมครับ
อ่ามาเดี๋ยวกูถือให้ คืออะไรครับ
ไว้ตัดต่องานครับ
ตัดต่องาน
ใช่พวกคลิป vlog อะไรพวกนี้ครับ
อ๋อพวกวิดีโอที่ลง YouTube ทั้งหลาย
ต้องครับคลิปนี้ด้วย
<laughs> จะเป็นของของบ๊อบนะครับบ๊อบเล่นเป็นอะไรครับ
ปิดเงิน
ปิดเงินค่ะ <laughs> เออเอาคืน ต่อไปครับผม อันนี้ครับบางโพบางโพทำอะไรนี่คือหน้าคอมของบางโพนะครับจะมีกัญชายาบ้า เยอะแยะไปหมดนะครับผมนี่คืออะไร อะไรเนี่ยทำไมมันลกลกอย่างนี้เนี่ย
จะไปรื้อทำไมก็ไม่ลกหรอกถ้าเราไม่รื้ออ่ะโอ้โห
อันนี้มีเทียนวันเกิดด้วย อ่ะบางโพทำอะไรครับตอนนี้ทำอะไรอยู่
ทำ สาม ดี โมเดลครับผม
งานหน้าที่งานของเราเนี่ยคืออะไร
สาม ดี แบบ editor ครับผม
Editor สาม ดี
ใช่
สาม ดี พูดให้คนเข้าใจง่ายๆหน่อย
ก็คือปั้นโมเดล สาม ดี ครับผมแล้วก็
อย่างโมเดลเนี่ยคือจะเอาไปใช้ทำอะไร
อันนี้ปั้นเล่น
อ๋อ
ไม่ได้ปั้นหรอกก็เอาเขามาแล้วก็มาทำแผงแล้วก็เอา
คือบางโพเนี่ยทำเป็น map สาม ดี คือที่เราเห็นเป็นโรงงานเป็นคุกเท่ๆสวยๆเนี่ยคือจากบางโพใช่ไหม
ใช่แล้วก็มีน้องอีกคนหนึ่งที่น้องซัน
อ่า
อันนั้นก็อีกคนหนึ่งอันนั้น
สรุปมันชื่อซันหรือชื่อฟุก
อ่าเขาเรียกว่า code name
อ่าเป็น เอ เค เอ
อ่า
ครับสุดยอดมากครับ Freelife คือที่เห็น B Quick ปตทอะไรเนี่ยอเมซอนเนี่ยฟุกทำไม่ใช่มึงใช่ไหมถึงว่าสวยชิบหายเลยสวัสดีครับคุณสราวุธ
ครับผม
หน้าที่ของคุณคืออะไร
เอ่อเป็น
อันนี้เป็น
develop ครับ
Develop เอาแบบง่ายๆดิ
ก็คือทีมงานหลังบ้านครับดูแลเรื่องระบบเรื่องเซิร์ฟเวอร์
อ่า ระบบเซิร์ฟเวอร์เวลาเปิดปิดเซิร์ฟเวอร์จัดเตรียมการใช่ไหม
ใช่ครับ
ระบบทั้งหลายแหล่แบบเวลามีอะไรขึ้นบิงบิงบนหน้าจอใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อสราวุธจะเป็นคนทำหมดเลยนะครับอ่ะข้ามไปเลยคนนี้ อ่ะมาครับสวัสดีหน่อยครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดี
เฮียนพครับผมทำอะไรครับในออฟฟิศนี้ครับ
น่าจะทำทุกอย่าง
ครับ
ให้เธอแล้ว
นี่ครับหลักๆนะครับผม
ก็ดูแลเมืองครับ ดูแลเมืองเราก็อันนี้จะอันนี้เราจะดูพวกพวกว่าคนในเมืองเราอ่ะมันมีของอะไรบ้าง
อ่า
อันนี้เป็นโปรแกรมไว้สำหรับดู
แล้วก็จะได้ไปเสกให้ผู้หญิง
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
ไว้ตรวจสอบไว้ตรวจสอบ
ครับตรวจสอบ
แล้วก็อันนี้ก็เป็นไว้พูดคุยกับคนในเมืองเวลาเขาติดต่อเรามา
อ่า แล้วก็เฮียนพก็จะเป็นคนที่ตอบ whitelist
ใช่ตอบไว้
คนที่เข้ามาในประเทศ
อืมเป็น
ก็ถ้าจะแย่ๆก็แกทั้งนั้นแหละครับ ผู้หญิงสวยๆมาให้ผ่านหมดเลยใช่ไหม
ได้ล้างมือก่อนไหมครับ
โอเคครับ
เอาไปล้างปากหน่อยก็ได้นะ
ไปไปต่อ อันนี้อะไร อันนี้ของแง่งขิง
ใช่
แง่งขิงทำอะไร
แง่งขิงก็เกี่ยวกับเป็น sales marketing ต่าง
คนคนแพ็คของใช่ไหมทำเกี่ยวกับการตลาดขายของ
ๆใช่พวกเกี่ยวกับขายเสื้อเสื้อชาวลิตอะไรพวกนี้
อ่า คือคนที่สั่งเสื้อเนี่ยจะผ่านมือแง่งขิง คือแง่งขิงจะเป็นคนแพ็คให้ทุกคนนะครับ
ใช่
อันนี้อะไรเนี่ย เปิดได้ไหมเนี่ย
เปิดได้ครับเปิดได้
มีมีมีของผิดกฎหมายไหม
ไม่มีครับไม่มีไม่มีไม่มีครับ
เผื่อมี อันนี้ครับอุปกรณ์ใส่อุปกรณ์กล้องที่ใช้ถ่ายนะครับ มีโอ้มี MacBook นะครับผม อ่าโจรงัดบ้านท่านไหนสนใจก็ <laughs> สะดวกก็มาได้นะครับ
ประตูเปิดตลอดนะครับบอกไว้ก่อน
ครับผมไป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 ต่อไปครับโห
เออ
เป็นงานรีวิวที่เรียวที่เฮีย ครับนี่คือแอดมินไอ้นี่คือห้องประชุม
อ่า
เวลาเราคุยมีโปรเจกต์ทั้งหลาย ก็ทุกคนก็จะมาประชุมในนี้นะครับ รวมถึงบทรวมรวมถึงการประชุมทิศทางต่างๆ ไม่มีอะไร
นี่มืดมาก
อืม
อ่า
นี่ครับเป็นสตูดิโอ นี่ไว้ใช้
ไม่มืดจัง
ถ่ายรูปทั้งหลายที่ที่ทุกคนเห็นกันคือที่นี่นะครับ มีรับถ่ายภาพ สตรีมเมอร์นะครับ มาใช้บริการได้ก็ ลองติดต่อมาดูนะครับ ราคาไม่แพง ห้องสุดท้ายนะครับ เป็นห้องที่ทุกคนรอคอย ห้องสตรีมมิ่งของชวลิต เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนเนี้ยบางมูลาดกำลังมาอัดเพลง อ๋อ ใช่ ไป สวัสดีครับทำอะไรครับผมบางมูลาดวันนี้
อ่ากำลังอัดซ้อมอัดเพลงครับผม
นี่ครับเป็นห้องสตูดิโออัดเพลง
อ่าครับ
เพลงทุกอย่างที่เห็นจากในวิดีโอนะครับ หลังจากนี้หรือก่อนหน้านี้ที่อาจจะมีบ้างแล้ว
นี่เล่นมุก
คืออัดที่นี่ทั้งหมด
เล่นมุกได้ด้วย
ยังไงครับ
ไวพจน์เพชรพืช
เฮ้ย
เปียกเล่น
ไปไม่เอาละจางไอ้เหี้ยไม่ต้องพากูไปด้วยนี่ครับตอนนี้ช่างสีกำลังง่วนอยู่กับการใช้ใช้คอมนะครับ สิ่งที่เครียดคือมันอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกครับตอนนี้กำลังโทรให้ล่ามแปลอยู่ ช่างสีเป็น sound engineer ของที่นี่แล้ว ย้ายมาอยู่ที่นี่กี่วันละ วันแรกวันที่สอง
อ้าว
เฮ้ย
หนึ่งวัน
แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับ ชื่อชื่อป๊อกครับช่างสีครับ
อ่า
เออ เนี่ย เห็นอย่างเงี้ย เป็นคนกะขะใจหมาสถุนต่ำตามเงี้ย ตัวจริงเขาเนี่ยเขาก็เป็นแบบเนี้ยแหละ
ไม่เถียงครับ
นี่เขาจบ จบอะไรมา
ไม่จบครับ
ไม่จบเลย
ไม่จบครับ
เรียนถึงปีอะไร
ปีเจ็ดครับ
ปีเจ็ด
ไม่มีตังค์ทำคอนเสิร์ตจบ
นี่ครับ ไอ้เหี้ยจบเอกดนตรีนะครับผม เอกดนตรีสากลนะครับช่างสีนะครับ จ้างงานได้นะครับ เป็น technician วงดังๆหลายวงนะครับ
อื
รู้เรื่องเครื่อง
ม
บอกก่อนบอกก่อน
ดนตรีเยอะมาก แบบ เมียก็เยอะ
เดี๋ยว
นอกจากความรู้เยอะเมียเขาเยอะด้วยครับ
เดี๋ยว
ที่ทำงานขยัน stream วันละหลายชั่วโมงทำงานอื่นมากมายครับ เพราะเมียเขาเยอะครับผมเขาต้องหาเงินไปเลี้ยงหลายบ้านครับ
อ่า
มาห้องสุดท้ายครับผม
อ่ะห้องน้ำดูได้เพราะว่าถ้าแต่ก่อนก่อนไอ้สีจะมาอยู่เนี่ยห้องน้ำมันดูไม่ได้
อ่า
แต่ทุกวันนี้ก็บอกแล้วว่า ไม่ว่ามึงจะอยู่ยังไง มึงต้องรับห้องน้ำให้ได้ <laughs> คือผมอ่ะอ่ะเนี่ย
ขอเข้าหน่อย
อ่ะ
นี่เฮ้ยนี่คือสะอาดขึ้นมากๆแล้วนะ
มากๆแต่จริง ๆ แล้วถ้าผมอยู่ปกติ ห้องน้ำเนี่ยเหมือนพวกห้องน้ำโรงเรียนช่างอ่ะ
ห้องน้ำปาเปโซ่อ่ะ
เออประมาณนั้น ผมเข้าเวลาเห็นผมเข้าห้องน้ำดูดบุหรี่ผมจะบอกว่าเยี่ยวแป๊บเสร็จเวลาทุกครั้งที่มาเยี่ยวเนี่ยจะดูดบุหรี่พอดูเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ดูดเนี้ย
อ่า
ปั๊มปั๊มปั๊มดีดโป๊ะไปเลยไม่ได้กด
นี่ นี่คือห้องน้ำตอนคุณที่คุณบอกแป๊บนึงเดี๋ยวมา
อ่า
คือออกมาปุ๊บเข้าห้องนี้
เข้าห้องนี้เนี่ยแล้วก็ปั๊มฟูฟู
แล้วตอน stream เนี่ยไอห้องตรงเนี้ยจะมีอบอวลไปด้วยควัน
ใช่บางวันไม่ดีดใส่โถส้วมก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดีดใส่อ่าง
เดี๋ยวนะบุหรี่เนี่ยขี้บุหรี่กูเข้าใจนะมาดูนี้
ฟอยอ่ะ
มึงมีฟอยล์ไว้ทำไม
นี่เวลามึงแกะซองบุหรี่ไง
อ๋อ
อ่าส่วนใครที่เห็นเวลาผมเขียนหน้าผมเขียนอะไรผมเขียนตรงนี้
อ่า
กระจกตรงนี้เนี่ยเขียนหน้าตรงนี้ก่อนเข้า stream
แล้วนี่คืออะไร
อันนี้ของไอ้สีไอ้เคี้ยใครเอาวางไว้ตรงนี้ นี่ ที่ล้างหน้าไอ้เหี้ย
มันมีเรื่อง
มึงเอาไปปั๊มใครมาก็ไม่รู้อันนี้คือห้อง
ไป
stream อ่ะไปห้องดูห้อง stream ใหญ่
ก่อนเข้าดูนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับช่อง FreeLife Entertainment นะครับผม
อ่า โอเค
อ่า
อ่ะมา
มา
อันนี้คือไม่ได้เก็บอะไรเลย นะเรียว
เลียวเลียวเลียว
อ่ะเดี๋ยวจะแนะนำของแต่ละชิ้นให้
อ่ะกูอยู่ตรงไหน
ห้องนี้ไฟสว่างในแค่นี้นะฮะให้ดูรอบๆดูพวก อ่าโคมไฟหลอดไฟนี่เฮนบทำให้ คือ
ตอนเนี้ยห้องเนี้ยบอกเลยนะบรรยากาศเนี่ย เหมือนผมตอนวัยรุ่นเลย
อ่า
ทีเด็ดเก้าเก้า
เจ็ดเก้าเก้า
ใบตอง
นะคือจริงๆแล้วอ่ะเราเราอ่ะต้องวิธีการทำเนี่ยมันต้องซ่อนไฟ แต่เฮนบบอกว่าเราเป็นคนเปิดเผย
ครับ
ไม่จำเป็นต้องหลบต้องซ่อนใคร
อ่าขี้เกียจ
อ่าขี้เกียจก็เลยเอาไฟไว้ข้างนอก
อ่า
แล้วไอ้ตรงม่านเนี่ยนะครับบางวันเข้าห้องน้ำรีบลืมปิดมันก็จะมีประตูขาวๆแหว่งและที่สำคัญล่าสุดไอ้หนึ่งเข้ามา
ครับ อ่า
ในห้องเข้ามาเช็ค stream ให้ออกห้องไม่ได้
ทำไม
ลูกบิดหลุดซัด เชิญนั่งเชิญนั่ง อ่า นี่คุณเห็นเห็นรูปคุณไหมนี่นี่รูปคุณในหนังสือแม่งนั่งอยู่เงี้ยนั่งอยู่ที่หนึ่งไม่ไปอ่ะ
เออ
ไปไม่ได้พี่
อ๋อรอมึง
เออ
รอมึงมาเปิด
เออไม่ไม่มันนั่งอยู่ข้างในกูก็อยู่ข้างในหนึ่งไม่ไปแล้วคือคนดูจากทางบ้านบอกทำไมพี่หนึ่งเขานั่งอยู่ตรงนี้
อ่า อ๋อคือไม่อยากขัด
ไม่อยากขัดแต่คือมันก็นั่งนั่งกอดเข่า
ไอ้เหี้ยแอร์ก็เย็น
เออนั่งกอดเข่าอยู่กันมันมันไม่ออกพี่จนต้องให้คนข้างนอกมางัดให้
อ่า
ปัจจุบันไม่มีลูกบิดนะฮะจบจบไปเลย
อ่ารวมๆก็จะมีผ้าม่าน
อ่า
บุอัดเสียง
แล้วก็มีเก็บเสียง
บอกเลยนะครับตอนนี้นะฮะ
อ่า
บ้านตรงข้ามย้ายไปแล้ว ติดป้ายขายบ้าน
เออ ถ้าใครดูวันวันที่ไอ้คอกโคไดอ่ะที่ชอลิตะโกยคอกโคไดอ่ะ
ขายไปแล้ว
อ่า
ไอ้โพออกไปดูไอ้ออกไปคุยโทรศัพท์ข้างนอก
เออ
บ้านข้างๆแบบชะเง้อออกมาหันมามองสบตาไอ้โพออกมาทางบ้านเลยชะเง้ออยู่เงี้ย
เออ เชี่ยแม่งฆ่ากันวะ
เอออ่า
อ่ะต่อไปเก้าอี้
เก้าอี้ก็ถ้าเกิดใครเห็นผมใช้ตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งตอนปลายถึงซีซั่นสองนะครับต้องใช้ก็คืออ่ะเก้าอี้เนี่ยก็เป็น AndaSeat
ครับ
ตัวไกเซอร์ถ้าเกิดแต่ก่อนอันนี้อาจจะเห็นว่าผม stream สองชั่วโมงแต่แต่ก่อนเล่นเกมก่อนตอนแบบว่านั่งเล่นเกมเยอะๆเรา stream เป็นประมาณแบบว่า
ครับ อืม
เจ็ดแปด ชั่วโมงอะเล่นเล่นประมาณ เจ็ดแปด ชั่วโมงแล้วคือแม่งเป็นออฟฟิศซินโดรมสุดท้ายปวดหลัง
อ่า
ก็เลยต้องใช้เก้าอี้ที่มันดีหน่อย
คือถามจริงๆของแพงๆเนี่ยช่วยได้จริงๆใช่ไหม
ช่วยได้จริงต่างอันนี้ไม่ได้โฆษณาแต่ของดีเราไม่ไม่ fake
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไอพี่
เดี๋ยวเรา
ไอ้เหี้ยมัน
เรา
เราเหล็กเฮียนบ
ไอ้สัตว์อะไรจะเลี้ยวกว่านี้วะ
เฮียนบ
โอ้โห
ช่วยหน่อย
พี่
เราเหล็กหล่นใส่หัว
เมื่อกี้นะครับล้าวเหล็กตกตกใส่หัวตากล้อง
แม่งยืนเฉยๆ ส่วนจอก็ใช้จอเดิมสามสิบกว่านิ้วนะฮะเป็นของอ่า
ครับ
เอ โอ ซีนะครับก็เป็นจอ
ครับผม
gaming ส่วนตรงนี้ถ้าเกิดคนดูเห็นผมจะชอบเฉียงไปตรงนี้จะเป็นวาง iPad Pro
ครับ
อ่า iPad Pro จะเสียบตรงนี้เอาไว้อ่าดูบท
ครับรันคิว
เอาไว้ดูสคริปต์รันคิวอันนี้หูฟังนะครับหูฟังตัวนี้ เป็น Razer Nari เขาเรียก Nari Ultimate ราคาก็ใช้ได้อยู่ตัวนี้ก็เกือบ
นาลี ครับ ไม่ต้องสนเรื่องราคาแล้วกัน
อ่ะ
คีย์บอร์ดคีย์บอร์ดคืออะไร
คีย์บอร์ด HyperX จำรุ่นไม่ได้แล้วเป็นอ่าอัลลอย อัลลอยทั้งตัวนะครับน้ำหนักน้ำหนักก็ต้องลองยกดูอะแต่คือเอาง่ายถ้าตีหัวสลบ
ครับบอกเลยอันไม่ลอยหรอกครับหนักขนาดนี้
คุณ ผมชอบสีแดง
อ่าครับ
คือหลายคนเห็นใน story เกลียดสีแดงแต่
ใช่ ชีวิตจริง
ชีวิตจริงชอบสีแดงอ่าอันนี้ก็คีย์บอร์ดก็จริงก็เป็นโทนสีแดง
ครับ
นะครับก็มันก็ปรับสีแสงอะไรอย่างนี้
อืม
ก็เป็นแดงปรับเลือกเนี่ยก็เป็นคีย์บอร์ดทั่วไปที่คนชอบใช้กัน
ครับ
นะแล้วก็อ่ะทีนี้อย่าเห็นว่าตัวเล็กๆอย่างนี้ ธรรมดานะฮะ
ครับ
อันนี้เป็น Basilisk Ultimate Razer ไมโครโฟนมีสองตัวนะครับตัวหนึ่งไอตัวนี้คนในเกมจะได้ยิน HyperX Cross Cross Call
อ่า
อ่าก็คือคนในเกมเนี่ยจะได้ยินจากไมค์ตัวนี้
อืม
ส่วนคนดูจะได้ยินจากไมค์ตัวนี้ซึ่งตอนนี้เราถอดออกไป
อ่า
อ่าถอดออกไปโมอยู่
ครับกล้อง
คนอื่นใช้กล้องเว็บแคมผมใช้กล้อง Handycam
อืม
อันนี้ก็ซื้อมาคนดูบอกว่ากล้องไม่ชัด
ครับ
หน้าไม่ชัดซื้อ Handycam มา
คือกล้องเนี้ยมันเป็นกล้องที่ใช้ถ่ายวิดีโอทั่วไปอ่า
ใช่อ่ะเอางี้นะใครอยากเห็นคอมชุดแรกของชวลิตตอนไปซื้อจุดเริ่มต้น
อ่า ครับ
ดูภาพนี้เลย แล้วใครอยากเห็นวิวัฒนาการก่อนจะมาเป็นห้อง
โอเค
stream ที่บริษัทตอนที่ผม stream ในห้องดูภาพนี้เลย อ่ะและนี่คือปัจจุบันอ่าแล้วก็อันนี้ก็โซนที่คนบอกว่ามันผมเยี่ยวบ่อยนะฮะนี่คือสต็อกกระสุนของผม
อ่า อ่ะ เออ
ก็เนี่ยแก้ว ส่วนอันนี้ถ้าเกิดหน้าเราหมองๆก็ใช้ครีม
ครับไม่ใช่คนละคลิปไอ้เหี้ย
ใครอันนี้เฮนกอันนี้รู้ว่าครีมไว้ทำอะไร
ไม่ทำอะไร
ก็ไว้เผื่อที่แม่งหล่นใส่หัวนี่ไง
ไอ้เหี้ย
เออเฮนกก็เตรียมไว้
ฝากช่องการติดตามตอนนี้ที่เรากำลังจะทำ
ก็ฝากช่อง YouTube นะครับฝากกดติดตามกด Subscribe ไว้ให้มันเป็นหนึ่งในตัวเลือกของคุณถ้าเกิดคุณบอกว่าเฮ้ยแม่งกูตาม
อ่า
Facebook Facebook ไม่ค่อยแจ้งเตือนเอาตรงๆแม่งไม่ค่อยแจ้งเตือนจริงช่วงเนี้ย
ใช่
โดนกันหมดดังนั้น Facebook ปิดตาม YouTube ไว้
ครับ
อย่างน้อยขอให้เราเป็นช่องช่องหนึ่งเวลาคุณเปิด YouTube ขึ้นมาแล้วก็เจอเราเด้งขึ้นมาอัพวิดีโอใหม่ๆ
อ่า
เราจะมีอะไรมาเสิร์ฟนอกจากเกมละคราวนี้จะมีวิดีโอมีคอนเทนต์ต่างๆนะครับเป็นกลุ่มเป็นก้อนใครรักตัวละครไหนเนี่ยเจอได้ในช่องนี้
ครับ อืม ครับ
อ่าดังนั้นมันจะมีเราไม่สามารถบอกได้ว่าคอนเทนต์มีอะไรบ้างแต่มีครบแน่นอน
ครับ
นะดังนั้นฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วย ซึ่งมันอาจจะเป็นคำพูดที่หลายคนเบื่อ กูดูยูทูบเบอร์มา
อ่า เออ
แม่งบอกนี้ตลอดแต่มันจริง
แต่กดหน่อยเถอะ
กดในเถอะกดเพราะว่าจะได้เจอกัน จะได้ไม่ต้องบอกว่ามึงหายไปไหน
อ่า
อ่า ประมาณนั้นนะฮะไปแล้ว
ไปฝากด้วยครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
I've been deep down stuck in the gutter. I've been off the grid for days. I've been lost just trying to forget her. But I wake up and nothing's changed. I've been gone down, lost in the